สวัสดีครับ มื้อนี้ตาพลอยู่ที่สวนไผ่ฟาร์มเป็ดนะครับ อยู่ที่มื้อนี้มาอยู่ฝั่งด้านนี่นะครับอยู่ฝั่งด้านหนองด้านคลองสายไก่นะครับ ก็ตามที่ตาพลเคย ลงคลิปไว้ในส่วนของ ไผ่ซางมนเนาะ อันนี้คือไผ่ซางมนนะครับ ที่ลงไว้แล้วก็ย้ายมานะ ย้ายมาเป็นลักษณะของไม้ล้อมนะครับไม้ล้อมมาแล้วก็ มาลงบ่อนที่เขาปลูกเลยนะครับ ซึ่งการลงไปได้หลายมือนะครับจนจะขอดเดือนแล้วมันก็เลยเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นที่ มันดูเหมือนจะบ่เกิดเลยนะก็เลยจะต้องมาทำการแก้ไขนะครับ ลักษณะของเขานะครับ ลักษณะของเขานี่ก็ตอนนี้นะครับก็ นี่ก็มันออกมาเขาจะแตกแขนงออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ ดูเหมือนจะเกิดนะครับ แต่ว่าเขาก็บ่เกิดนี่ เพราะว่าตาพล ตอนนั้นตาพลเฮ็ดแบบ ตัดลำต้นนะครับ ตัดลำต้นแล้วก็เสียบลงไปนะครับ เสียบลงไปแล้วก็ใส่น้ำรด เป็นเวลานี่เกือบถึง3 เดือนแล้วนะครับ นี่ออกมาเป็นนี่ พอประมาณเขาออกเขาแตกแขนงออกมาแล้วนะครับตาพลก็ย้ายเป็นลักษณะเหมือนไม้ล้อมมาละนะครับ แล้วก็เอามาลงบอลที่ว่าจะปลูกนะครับ ตอนนี้เขาก็ มีลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ที่ตาพลว่าบ่เกิดนี่เพราะอีหยังนะครับกับเพราะว่าด้านนี้นะครับมันจะให้เบื้องด้านนี้เลยนะครับ เขาจะแตกยอดออกมาเลยนะครับนี่เขาจะแทงยอดออกมาเลยนะครับ นี่ครับ เขาแทงยอดออกมาแล้วนะครับก็รู้สึกว่ามันฟอแล้วก็ตายไปเลยนะนี่เป็นลักษณะนี้ทุกต้นทุกลำทุกแขนงนะที่ตะพ่นเฮ็ดนะครับที่ตะพ่นเฮ็ดง่ายมากแล้วว่าที่เขาที่เกิดเขาก็บ่เกิด พอออกยอดออกมานะครับ นี่พอแทงยอดออกมาสีก็ตายนี่นะครับ พ่นก็เลยว่าวิธีนี้ บ่ได้ผลแล้วนะครับ <coughs> ตะพ่นก็เลยต้องมาตัดตรงนี้ออกนะครับ ตะพ่นจะมาเฮ็ดเอาแผนสองเลยนะครับ นี่แผนสอง อาจจะมา ช่ำนะที่นี่จะช่ำแขนงในตรงนี้นะครับให้ออกมาอยู่ในถุง เพื่อว่ามันจะเกิดเนาะ อันนี้ ในส่วนตรงนี้ตาพลก็บอกไว้ก่อนนะครับ ว่านั่นเป็นนี่เป็นงานส่วนหนึ่งที่ตาพลวิเคราะห์วิจัยเองนะครับ ว่าการปลูกไผ่สร้างโมนี่มันก็ สำหรับคนที่ บ่มีอันนั้นเนาะเราบ่ได้เอาแขนงหรือว่าเอาตัวที่เขาชำมาปลูกนะครับ เรากับตัดจากต้นลำต้นต้นหนึ่งกับเพียงแต่มาท่อนท่อนท่อนแล้วก็มาเสียบ ก็วิเคราะห์วิจัยไปเรื่อยๆว่ามันจะเกิดหรือบ่เกิดเนาะ อันนี้ขันทางที่ให้มันดีที่สุดก็คือ เอาเหงามานั่นแหละนะครับเหงามานี่จะดีที่สุดเนาะแต่เฮาสิไปหาเหงาใส่แล้วกันเฮาบ่ไปซื้อมานะอันนึงเขาขายแพงอยู่เด้ นะครับเขาเจ้าก็ขายแพงอยู่ในส่วนของผู้ที่เพิ่นปลูกไผ่ในส่วนของ ไผ่ช่างมนที่มันเกิดแล้วนะเดี๋ยวเรามาเริ่ม ชำกันในส่วนตรงนี้เลยนะครับ การชำเฮาก็จะเอาไว้แค่แขนงเดียวนะครับจะเอาแขนงที่ยาวที่สุดเนี่ยตรงนี้นะครับออกส่วนแขนงเหล่านี้เขาก็จะเอาออกหมดเลยครับ เอาบ่เอาไว้นะครับ เพราะมันจะเป็นการที่ มันอาจจะไปโดนอันนั้นนะครับมันก็เฮ็ดยากเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาออกให้หมดนะครับคุณ ออกหมดเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ด้านบนตัวนี้ก็เอาออกคือกันนะครับนี่บ่ให้อยู่นะครับ ให้มันเหลืออยู่แขนงเดียวเลยนะครับ วิธีนี้ตาพลเฮ็ดทดลองมึงแล้วล่ะนะครับแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้เห็นผลเลย ก็ยังบ่ทันเห็นผลหรอกเพราะว่าเพิ่งเฮ็ดใหม่ๆนะครับแต่อันนี้เป็นการแก้ไขในส่วนหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ บ่มีไผ่เนาะบ่มีต้นไผ่ปลูกบ่ทันเกิดนะ ถ้าปลูกเกิดแล้วนี่ก็บ่มีปัญหาดอกนะครับเราก็สามารถที่จะเอาจากลำต้นหรือว่าตัดจากลำต้น ให้มันแล้วก็มาเพาะแขนงอันนี้ก็ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบในส่วนของการเอาลำต้นนะครับเอาลำต้นมา ตัดแล้วก็มาเสียบลงในดินนะครับ แล้วก็มันก็เกิดออกมาแบบนี้นะครับส่วนมากมันเวลาแทงหนอออกมาจากขอที่สองแล้ว มันจะตายนะครับมันจะตายก็เลยเข้าก็ต้องมาลองแก้ไขเบิ่งนะครับ นี่เป็นงานวิจัยส่วนหนึ่งนะครับ คนสอบงานแบบนี้อยู่แล้วนะครับสอบวิจัยสอบวิเคราะห์ไปเรื่อยๆนะครับ ว่ามันจะเกิดหรือบ่เกิดคนลองมึงทุกรูปแบบแหละครับ แต่เพื่อจะเอาไปบอกต่อนะครับเพื่อจะไปบอกต่อ การเพาะชำแขนงตรงนี้นี่ก็ใช้เวลาด้นอยู่เด่นครับ ก็จะใช้เวลานานอยู่เด้ นี่ครับเอาออกให้มันได้แบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้ตะพนจะเอาไว้สองแขนงนะครับ หลังจากนั้นก็ ใส่เลื่อยนะครับ ใส่เลื่อยมาเลื่อยตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเขาจะต้องเวลาเขาออกหากแล้วนะครับ เวลาเขาออกหากแล้วมันจะ เขาจะลิออกง่ายไงเขาจะลิออกแปะออกไปโหลดนะครับ เขาก็บ่ได้อันนี้ยากมากมายเขาต้องเลื่อยออกไปก่อนประมาณนึงนะครับ เอาประมาณพูดละเกินครึ่งหมดละครับแต่ว่าเขาบ่ใต้ดอกนะครับ ตามนี้เลยครับเลื่อยแต่ด้านข้างล่างนะครับด้านบนก็ต้องเลื่อย ตามนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ ต้องมาพาถุงตรงนี้นะครับ เหมือนกันครับหลายๆคนที่เขาเฮ็ดอันนั้นนะครับหลายๆคนที่เขาเฮ็ด เป็น เพาะชำนะครับจากถุงแบบเดียวกันแบบเดียวกันนะครับแบบเดียวกัน เพียงแต่ตัวที่วันโมแบบก็คือ เพาะจาก ลำต้นที่เขาพาแล้วนะครับที่เขาพาหักท่อนแล้วไปเสียบไว้เท่านั้นเองนะครับกับแปลกูมูอยู่กับตัวนี้แหละนะครับ หลังจากนั้นนะครับเขาก็มา ทาบลงไปในตรงนี้เลยนะครับ ใส่กุยมะพร้าวใส่ถุงพลาสติกนะครับมาทาบอยู่ตรงนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็เอา เสือกใส่ต้องใส่เสือกฟางนะครับใส่เสือกฟางมามัด แบบนี้เลยนะครับ จากนั้นก็ใช้เชือกรัดเลยนะครับเชือกรัด ตามนี้เลยนะครับ เพราะว่าลำต้นมัน ใหญ่เขาต้องใส่สองเทือนะครับเพราะว่าตอนเขาจะเอาออกไปนี่เขาก็ต้องไปตัดเส้นนี้เขาต้องตัดทิ่มเลยนะครับแต่มันจะดึงออกไปบ่ได้นะครับ แต่ว่าเส้นนี้ครับเส้นนี้เขาต้องไปกับกิ่ง ไปกับแขนงนะครับเส้นด้านบนเขาต้องไปกับแขนง การมัดก็จะมันก็จะแตกต่างกับการมัดเท่าในส่วนของ ในแนวเห็นในต้นเนาะ เอาเห็นในลำต้นของเขานี่ก็ไปแตกต่างกันหน่อยหนึงการมัดเนาะ เราจะได้มัดให้มันแน่นนะครับ ส่วนตัวบนนี่ก็มัดคือกันนะครับ <coughs> ให้ไม่ได้สองบัน ตามนี้นะครับดึงให้มันแน่นๆสักหน่อยนะครับว่า มีข้าวเขาก็จะได้เข้าไปนับกันนะครับ เขาจะได้สนิท กับลำต้นนะครับ แต่การมัดอาจจะมัดแตกต่างกันสักหน่อยกับลำต้นครับเพราะว่าการเฮ็ดในแขนงนี่ก็ การเพาะชำในส่วนของ ในลำต้นที่เฮามาเสียบไว้นี่มาปักชำไว้นี่มันจะต่างกันหน่อยนึงเนาะ จะต่างกันนึงอันนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณจาก เป็นเดือนพุ่นนี้นี่ครับ เพื่อมันจะสำเร็จนะ เพื่อมันจะสำเร็จได้ ครับผม นี่ก็คืองานทดลองนะครับ งานทดลองวิจัยนะครับ ที่ตาพลเฮ็ดมาหลายๆ ลำ หลายๆ ลำอะละ หลายๆ ลำต้นแล้วล่ะนะครับ เพราะว่าในการทดลองตรงนี้นะ อันนี้คือตาพลไปขุดเป็นลักษณะไม้ล้อมนะครับ อันนี้คือเป็นไม้ไผ่ที่ท่อนนะครับ ลำไผ่ที่ท่อนจากลำต้นของไม้ซางมุ่นนะครับ ท่อนเป็นสองขอนะครับ เป็นสองขอ จริงๆ มันก็ขอเดียวนะ แต่ว่ามีป่องข้างล่างอีกอันนึงนะครับ พูดกับไปปัก พอไปปัก พอเขาแตกแขนงออกมานี่นะครับ ก็เป็นลักษณะการขุดไม้ล้อมนะครับ ขุดไม้ล้อมแล้วก็เอามาลงบ่อนเฮาปลูก ทีนี้มันบ่เกิดไง มันบ่เกิดนี่ พอมันแทงยอดออกมาทีมันก็ตายนะครับ ตายไปนี่เป็นลักษณะนี้นะครับ ตาย ก็เลยมาแก้ไขในส่วนตรงนี้นะครับ ก็คือมาทำเป็นชำกิ่งนะครับ ชำกิ่งที่เขาออกมานี่นะครับ บ่ฮู้ว่าวิธีนี้จะได้ผลหรือบ่ได้ผลนะ แต่ตาพลก็ทดลองวิจัยนะครับ อันนี้ แต่ว่าคันไผเฮ็ดแล้ว มีเพื่อนคนใดเขาเฮ็ดแล้ว แล้วก็ได้ผลดีก็บอก ฝากมานะครับ ฝากเมนต์มาใต้คลิปนำแน่นะครับ ตาพลก็จะได้เอาไปปฏิบัติ ว่าซั่นเนาะ ปรับเปลี่ยนมาเฮ็ด แล้วก็ไอ้ไม่ได้ผลดีที่สุดนั่นแหละนะครับ ก็มาแก้ไขปรับปรุง มาเฮ็ดในส่วนตรงนี้ให้มันได้ผลดี อันใดได้ผลดีตาพลก็จะไปบอกต่อนะครับ ไปบอกต่อว่า เออ อันวิธีนี้ดีที่สุด วิธีนั้นบ่ดี อย่างนั้นก็จะว่าไปเนาะ แต่งานนี้มันบ่สามารถที่จะบอกได้เร็วนะครับ มันต้องใช้เวลานะครับ ไปใช้เวลากว่าว่ามันจะเสร็จ กว่ามันจะเรียบร้อย ตาพลก็จะลงคลิปอัปเดตมาเรื่อยๆ ว่า เออ ต้นนั้นเฮ็ดไปได้ประมาณเดือนหนึ่ง 2 เดือนแล้ว การติดตามประเมินผลเป็นจั่งใด ตาพลก็จะเอามาลง มาอัปเดตให้ทุกคนเบิ่งนะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เฮาบ่ได้เอาในส่วนของอันนั้น เพาะชำแบบในต้นมันเลยเนาะ แต่ว่าคันให้ดีก็คือการเพาะชำแบบในต้นนั่นล่ะ การเพาะชำแบบในต้นมันก็มีหลายอย่างเนาะ ที่เขาเฮ็ดได้ผลแล้วก็ถึงบ่ได้ผลนั่นแหละนะครับ แต่ทดลองไปเรื่อยๆ นะครับ อันนี้จะแปลกกว่าหมู่แน่ที่ตาพลเฮ็ดนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ